สวัสดีครับทริปนี้นะครับเราจะไปกันด้วยชื่อไปด้วยกันไปได้ไกลครั้งที่สองนะครับแบ่งปันความสุขร่วมมอบสิ่งของให้น้องๆในพื้นที่ห่างไกลณบ้านเด็กกำพร้าบีเล่นะครับอยู่ที่บ้านตะโกล่างอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีกันครับ เราก็จะมีอาหารนะครับแล้วก็เครื่องนุ่งห่มนะครับมามอบให้น้องๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามและรับชมกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ เราก็จะแวะซื้อของนะครับที่แมคโครนะครับแล้วก็แวะร้านค้านะครับซื้อน้ำแข็งนะครับเพื่อไปแช่น้ำส้มเกล็ดหิมะนะครับ หลังจากที่เราเดินทางมาเป็นระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะครับตอนนี้เราก็ถึงบ้านครูบีเล่แล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังจะขนของลงนะครับที่หน้าศูนย์นะครับ กำลังวนรถอยู่นะครับ ก็จะมีน้องๆนะครับออกมาคอยต้อนรับเราด้วยนะครับ เต็มไปหมดเลยครับ นี่นะครับก็จะมีน้องๆนะครับมาช่วยยกของลงนะครับ นี่ก็จะมีขนมนะครับน้ำส้ม แล้วก็เสื้อผ้านะครับรองเท้า ชุดทหารนะครับที่เป็นชุดเด็กนะครับนี่มีข้าวสารมีมาม่าด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
น้องๆที่นี่มารยาทดีมากเลยนะครับเจอหน้าเรานี่ก็ยกมือไหว้ตลอดเลยนะครับ
ลงยังไงล่ะ
หลังจากที่เราขนของลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อนนะครับ ตามโครงการไปด้วยกันไปได้ไกลครั้งที่สองนะครับ นี่ก็จะมีข้าวสารมีมาม่ามีขนมมีเสื้อผ้ามีรองเท้า มีน้ำส้มเกล็ดหิมะนะครับมาแจกน้องๆนะครับ ขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแจกน้ำส้มเกล็ดหิมะนะครับ สำหรับน้องๆนะครับส่วนขนมแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะครับเดี๋ยวเราให้ครูบีเล่เป็นคนแจกเด็กๆนะครับตามความเหมาะสมนะครับ ส่วนน้องๆเสื้อขาวกับเสื้อดำนี่ครับก็คือนักเรียนนะครับวันนี้ มีเรียนอากิโดนะครับ โดยจะมีอาจารย์มาสอนจากกรุงเทพนะครับจำนวนสองท่านนะครับแต่ช่วงนี้ก็น้องๆก็มารับน้ำส้มก่อนนะครับแล้วค่อยไปเรียนต่อนะครับ น้องๆก็ต่อแถวรับของกันน่ารักมากเลยนะครับไม่มีการแซงคิวกันนะครับ นี่น้ำส้มเกล็ดหิมะนะครับเราก็มาแจกน้องๆกัน ที่นี่ก็มีอายุตั้งแต่หกเดือนนะครับไปจนถึง สิบห้าปีนะครับ ก็จะมีเด็กๆอยู่ประมาณห้าสิบคนนะครับ ที่ศูนย์แห่งนี้นะครับ เด็กๆที่อยู่ที่นี่นะครับ ส่วนมากนะครับร้อยละ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จะไม่มีพ่อแม่นะครับ หรือผู้ปกครองนะครับ น้องๆบางคนนะครับ มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ เล็กๆเลยนะครับ ตั้งแต่คลอดเลยนะครับ จนถึงอายุประมาณ สิบห้า ปีนะครับ ก็จะไปเรียนต่อที่ เอ่อโรงเรียนโพธารามมั้งแถวโพธารามนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น้องก็จะไปอยู่โรงเรียนประจำต่อครับ ส่วนน้องๆที่ยังอายุไม่เกิน สิบห้า ปีนะครับ ก็จะไปเรียนที่โรงเรียนตะโกล่างนะครับ โดยจะมีรถนะครับมารับนะครับ ไปเรียนนะครับ ก็จะมีคุณครูสอนนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ก็จะ ไปเรียนที่โรงเรียนตะโกล่างนะครับ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะอยู่ที่ศูนย์นี้นะครับ ก็จะมีการเรียนการสอนเทควันโด ทักษะการเสริมสร้างอาชีพ อะไรแบบนี้ประมาณนี้นะครับ ส่วนในวันเสาร์ของแต่ละสัปดาห์นะครับ ก็จะเป็นการเข้าโบสถ์นะครับ ที่นี่จะเข้าโบสถ์วันเสาร์นะครับ โดยมีคุณครูบีเล่นะครับ เป็นผู้พาน้องๆนะครับ ไปเข้าโบสถ์ ที่นี่ก็จะไม่รับประทานเนื้อหมูนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านใด จะมามอบของหรือว่ามาทำโครงการอาหารกลางวันแจกน้องๆนะครับ ก็หลีกเลี่ยง เนื้อหมูนะครับ ที่นี่จะรับประทานเป็น เนื้อวัวกับเนื้อไก่นะครับ
หมดยัง หมดทุกคนยังอ่ะ มีมีอีกไหมข้างบน ได้ยัง ข้างบนมีอีกไหมครับ ข้างบนมีอีกไหม ครับ เฮ้ยน้องขอพกหน้าด้วยอะไรอ่ะ หน้าขาวมาก <laughs> หน้าขาวมาแล้วอีก
เราทำกับข้าวเลี้ยงมื้อกลางวัน
หลังจากที่เราแจกน้ำส้มเกล็ดหิมะน้องๆไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินตามน้องๆนะครับ
ทำไมอ่ะ
ไปที่ห้องเรียนนะครับ วันนี้จะมีการเรียนการสอนเอ่อของวิชา ไอคิโดนะครับ เป็นศิลปะการต่อสู้ญี่ปุ่นสมัยใหม่นะครับ
อ๋อนี่ห้องเรียน
ไอคิโดนะครับ ประกอบด้วยการเคลื่อนไหวในการเปลี่ยนทิศทางโมเมนตัม
ใช่
ของการโจมตีของคู่ต่อสู้นะครับ ด้วยการล็อกหรือว่าการทุ่มนะครับ
ใช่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 
นี่นะครับ ก็จะมีอาจารย์มาจากกรุงเทพนะครับ สองท่านนี้ ก็จะแสดงตัวอย่างให้น้องๆดูนะครับ แล้วก็จะให้น้องๆนะครับ ฝึกปฏิบัติตามนะครับ
ได้เนาะตรงนี้ ถ้าเข้ามาผลักเราอย่างเงี้ยสู้ไหมอ่ะ ใครแรงเยอะชนะใช่ปะ
สังเกตที่ลักษณะท่าทางของอาจารย์ผู้สอนนะครับ จะเป็นการปัดแรงนะครับ ให้ฉีกออกไปทางด้านด้านหลังนะครับ เป็นการปัดแรงของคู่ต่อสู้นะครับ เราจะไม่รับแรงปะทะตรงๆนะครับ เราจะปัดออกไปทางด้านหลังนะครับ
มาจับ อันนี้ เริ่มไว้โชว์อย่างนี้ไม่เอาเนาะ แรงเขาเข้ามาเข้ามาปุ๊บปล่อยผ่านไปเลยเก่งไหม ยากไหม ยาก อ่ะดูท่าท่าช้าๆนะคะเข้ามาอย่างนี้มีแรงมวลกัน เอามือ
เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเดินไปดูอาหารกลางวันนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นที่รับประทานอาหารของน้องๆนะครับ
อันนี้ครัว
จำนวนห้าสิบ คนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพ่อครัวนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อครัวกำลังทำกับข้าวนะครับ
อันนี้ทำเมนูให้เด็กๆกินใช่ไหมครับ
นี่เราไปดูกับข้าวน้องๆกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผัดพริกแกงถั่วนะครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
ใส่ไก่นะครับ ส่วนที่ทอดในกระทะนั้นก็เป็นปลาทูนะครับ
ถั่วฝักยาว
ทำให้อาจารย์ผู้สอนนะครับ
อืม
ก็ขอให้พี่ตาด้วยก็ให้พี่ ไปซื้ออะไรอะไรที่เหมือนกับค่าไฟ อย่างเงี้ยก็กับข้าวไปซื้ออย่างเงี้ย
อ่ะแล้วแล้วค่าไฟที่นี่อ่ะพี่
อะไรนะ
ค่าไฟใช้ไฟโซลาร์เซลล์เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไฟไฟบ้าน
ไฟมา
อืม ก็อันนั้นถั่วฝักผัดพริกถั่วฝักยาวกับไก่
อะไรนะ
ผัดพริกถั่วฝักยาวกับไก่ไปดูในครัวมาเมื่อกี้
อ๋อ
<laughs> แล้วเด็กห้าสิบคนนั่งพอเหรอพี่
ได้ได้
อืม แต่ส่วนมากก็คนก็ไม่ค่อยเอากับข้าวมาเลี้ยงใช่ไหม
บางครั้งมาบางครั้งก็มันเหมือนกับ สองเดือนสามเดือนก็มาครั้งหนึ่ง
อืมครับ อะไรอย่างแล้วอย่างถ้าเกิดเป็นของที่แบบต้องการอย่างนี้ก็เป็นพวกข้าวสาร
ใช่ข้าวสารกับเอ่อกับข้าวน้ำมันกีน้ำมันพืชอย่างเงี้ย
น้ำมัน อืมโอ้น้ำมันพืชช่วงนี้ขาดตลาดพี่
ใช่
ผมแวะแมคโครซื้อขนมมาก็ <laughs> ไม่มี
เออ น้ำมันกีเนี่ย แพงนะตอนนี้น้ำมันกีเนี่ย
น้ำมันขวดเล็กก็หกสิบกว่าบาทแล้วอะ
โอ้ใช่เนาะ
ตอนแรกขี่มาก็จะมาหุบพริกไงไม่เคยมาซีกทางนี้
<laughs>
ไม่รู้พอดีน้องน้องคนนู้นเขาไปเจอที่ไหนมาไม่รู้เขาบอกว่าให้มาที่นี่ลองดู
อ๋อ
อันนี้ก็เสื้อผ้าชุดทหารชุดเด็กก็ เอามาก็ บางบางบางทีบางร้านก็ ให้มาอะไรมาเราไปบอกเขาเขาก็เอามาคนละนิดคนละหน่อย
เข้าใจมากเนาะ
เดี๋ยวเราไปดูที่ศาลากันดีกว่าครับว่าน้องๆกำลังทำอะไรอยู่ครับ นี่นะครับเด็กๆก็เล่นอยู่ด้านหน้าก็จะเป็นโบสถ์นะครับที่นี่จะเข้าโบสถ์วันเสาร์นะครับ นี่ อันนี้ก็เล่นฟุตบอลกันตอนเที่ยงอันนี้ยังไม่ได้กินข้าว เดี๋ยวเราไปดูน้องๆแกะมะขามกันดีกว่าครับ หัก
ระวังของเขาหักนะ
หักเปล่าวะ
เดี๋ยวร่วงเดี๋ยวนะแต่น้องร่วงไปนะ
หักเปล่าวะเนี่ย
รับร่วงไปพรั่ว
นี่นะครับ น้องๆก็ แกะ แกะอะไรนะแกะเป็นมะขาม ใช่ไหมทำมะขามเปียก
ตอนนี้เอามองมองแบบเอามองมองแบบนี้เลยนี่อะไรใครเดินเดินเดิน มาโอ้มันนี่โอ้มันนี่ ไม่ไม่นานลูกกันเนี่ย
อืม
นี่เนี่ยมันลูกกันเลย
นั่งแกงแต่เช้าแล้วใช่ไหม อ๋อ ปออะไรแล้วอะ
โอ้สอง
ปอสอง อ๋อคือไม่ได้ไปเรียนเทควันโดเขาก็เลยมานั่งแกะเป็นมะขาม นี่ตรงนี้ก็เป็น บ่อปลาดุกนะครับเลี้ยงปลาดุกกับปลานิลเศษอาหารที่ว่าเหลือๆก็เอามาเลี้ยงปลานะครับ ที่นี่ก็จะกินปลาเก็ตนะครับไม่กินปลาหนัง ปลาหนังขายอย่างเดียวครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมมอบสิ่งของให้กับน้องๆนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ